ภายใน สิบห้า นาทีให้ได้
โดนเป้า
ให้โดนเป้า ยิง มันไม่ตรงนะ
จะพาทุกคนมาชมกับการทดสอบยิงไรเฟิลกับถังแก๊สนะคะซึ่งวันนี้นุ้ยมากับ ACS Service นะคะ เป็นอู่ที่ติดตั้งแก๊สให้รถต่างๆนะคะ แล้ววันนี้คือเขาจะเอาถังแก๊สที่ติดตั้งในรถน่ะมา test การถูกยิงดู แต่เรายิงกันระยะไกลนะทุกคนเพื่อความปลอดภัย ดังนั้นเวลายิงเราจะใช้ไรเฟิลในการยิงนะคะ และที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นคือถังแก๊สนะทุกคน คือเขาจะทดสอบระบบว่าถังแก๊สของเขาอะเวลาถูกกระสุนปืนยิงเนี่ยมันไม่ระเบิดนะทุกคน ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยมันจึงเป็นเรื่องสำคัญ เวลาถูกยิงใช่ปะมันก็จะมีแก๊สพ่นออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ มันไม่ระเบิดแน่นอน ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลสำหรับคนที่แบบติดตั้งแก๊สนะคะ ซึ่งนุ้ยก็คิดว่ามันเป็นข้อดีนะของบริษัทแก๊สที่จะมีการ test อะไรอย่างนี้ ส่วนตัวนุ้ยชื่นชม ACS นะที่คิดจะ test อะไรแบบนี้ รถที่ติดแก๊สเวลาถูกยิงใส่มันก็จะไม่ระเบิดอ่ะเดี๋ยวเราพากันไปดูใกล้ๆนะคะว่ามันเป็นยังไง
คราบนี่คือน้ำแก๊สนะ
กระสุนมันทะลุเข้าไป อันนี้คือครูเขายิงเก่งมากเลย มันซ้ำเข้าไปในรูเดิมนะคะ
สองนัด
ถ้าเกิดยิงอีกนัดนึงเนี่ย เป็นสามนัดเนี่ยคือน่าจะทะลุแน่นอน
ปักตรง
เออ มันปลอดภัย
ใส่ถึงอ่ะ
และทีนี้เราก็อยากจะทดลองให้ดูว่าถ้าเกิดมีการจุดไฟอยู่แบบรอบๆถังแก๊สอะโดยที่ถังแก๊สมันไม่ได้เป็นไรนะ
เลยไม่กล้ายัดนัดสามต่อ อุ้ม ถ้านัดสามแม่งทะลุออกเลย
แต่ถ้าเกิดมีการยิงกระสุนปืนเข้าไป
ก็เลยไม่กล้ายิงไม่ครับสองรูเดียว
ปรากฏว่าไฟมันจะลุกโหมเลยนะทุกคนค่อนข้างที่จะแบบเออตื่นตาตื่นเต้นนะ
อันนี้นัดสามนัดสาม นัดสามก็เลย
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือมันเป็นการทดลองทดสอบในสนามนะ ที่มีทีมสวัสดแล้วก็มีทีม อี โอ ดี เขาดูแลให้นะคะ แล้วก็ผ่านการควบคุมของผู้ที่มีความชำนาญนะคะ จึงปลอดภัยแน่นอน แต่ก็อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง อย่าเอาไปทดลองทำเองนะ ส่วนตัวนุ้ยเอาละนุ้ยจะมาทดลองยิงไรเฟิลมั่ง เพราะว่าเรามาถึงนี่แล้วเราต้องยิงไรเฟิลค่ะ
มามามา
หูตาดีตอนนี้น้ำตาไหลลงวางไป
จะยิงแล้วค่ะ จะยิงแล้วค่ะ ครูมาแล้วค่ะ มา
เบอร์เบอร์เลย
เราจะเรียนอะไรกันคะครู
อ่ายิงไรเฟิลครับ
ไรเฟิลนะคะ
ครับผม
จะยิงภายใน สิบห้า นาทีให้ได้
ใช่ให้โดนเป้า
อ่ะ ให้โดนเป้า ยิงสวยไม่สวยกูไม่รู้ <laughs> ขอโดนเป้าไว้ก่อน ยิงอันไหนคะ อันนู้น
ใช่ครับ
ตั้งไว้ข้างไหนดีถึงจะสวย
มันจะมันจะกระเด็นนะพี่
เหรอ
มันจะกระเด็น
มาสอนหลักสูตรเบื้องต้นมา
โอเค
มา
ตอนนี้ อ่า ประมาณนี้ มือซ้ายเราจะ มือซ้ายเราจะจับ จับตัว monopod ด้านหลัง มือซ้าย
มือซ้ายนี่อ่ะ
ครับ มือขวาจับท่า ตอนนี้เห็นถังแก๊สไหมครับ มันจะมี
อ๋อ ไม่เห็นเลยว่ะเห็นละ
เห็นไหม
เห็นละ
ตาม
มันไม่ตรงนะ
ค่อยๆขยับครับ
ไปไหนแล้ววะครู ยังสูงอยู่ครู
เห็นตอนนี้เห็นเส้นกากบาท
อ่ะได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะครับ
อือฮึ
ในนี้มีกระสุนนะครับ
อือฮึ
ฝึกให้
รีบยิงแล้วว่าตอนนี้คือปวดฉี่ละ ต้องรีบจัดการ
ปิดโบปิดโบไปข้างหน้า อ่า ดันไปเลย ตอนนี้ปืนอยู่ใน รังเพลิงเรียบร้อย
อือฮึ
ปลด safety แล้วยิงได้เลยครับ
มันมันยังสูงอยู่อ่ะ ขอปรับนิดนึง ได้แล้วค่ะ
ได้ไหม โอเค
โอ้ตื่นเต้นเดี๋ยวใจเต้นตุบตับตุบตับอยู่ทุกคน ไก่อ่อนไก่แข็งคะ แค่ไหน
ไกอ่อนครับ
เอาแล้วนะพร้อมแล้วนะ
ครับ พร้อมครับ พร้อมยิงได้เลยครับ โอเคครับ คัดลูกเก่าออก
ไม่เห็นโดนเลย
โดนครับ
โดนเหรอ
เข้าถัง
เหรอสามารถสอนให้ยิงได้ในลูกแรก
ใช่ครับ ระยะร้อยเมตรครับ
อ๋อถังแก๊สมันล้มลงอย่างนี้
ใช่ เมื่อกี้ เมื่อกี้โดนถังเลยล้ม
โอ
ด้านหลังเซายับ
้ใจเย็นใจเย็น อย่าเศร้า
โดนครับ โอเคครับ
หนึ่งสองสาม
โดน
พอ
เยี่ยม
เยี่ยม
สามนัด on target สามนัดครับ
โอเค กลายเป็นว่าครูเขาสอนดีอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วอ่ะ
ท้ายคลิปนี้ขอขอบคุณ เอ ซี เอส Service ที่พาหนูไปเปิดประสบการณ์ดีๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณ อี โอ ดี ขอบคุณสวัสดิ์ของภูธรจังหวัดชัยนาทนะคะ ขอบคุณน้ำแมนไทยเรซซิ่งนะคะ ขอบคุณครูเต้ที่มาสอนยิงปืนด้วยค่ะ อยากเตือนผู้หญิงหลายๆคนว่าถ้าอยากจะไปยิงปืนนะอย่าติดขนตาไปกระบังหน้ามันบังอย่าติดไปนะจ๊ะ ไปแบบคลีนๆสวยๆ ไปยิงสนุกสนานดีกว่าค่ะ